สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรัก ความเมตตา ใจพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออีกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง นะครับ ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง ดลฮิดายะห์หัวใจของเรานั้น ให้ผูกพัน อยู่กับในเรื่องราวของอิสลาม อยากจะฟังเรื่องราวของอิสลามนะครับอยากจะติดตามเรื่องราวของอิสลาม เพื่อที่จะได้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจนะครับ ยามใดก็แล้วแต่ ที่เรา มีความทุกข์ นะครับมีความกุ้มอกกุ้มใจพอเวลาฟังเรื่องราวอิสลามแล้วนะครับอาจจะมีสักนิดหนึ่ง จากเนื้อหาตรงนั้นที่ฟังไปแล้วเนี่ย มันฉกคิดขึ้นได้นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะนำไปปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา นะครับจากความทุกข์ที่เคยหาทางออกไม่ได้ กลับกลายมาเป็นมีความสุข นะครับแล้วก็หาทางออกได้ เราเคยขายของเนี่ยพี่น้องเอ๊ะทำไมขายของเนี่ย ร้านที่ขายสินค้าเหมือนกับเราเนี่ย เอ๊ะทำไมเขาขายดี นะครับแล้วทำไมเขามีลูกค้ามากมายเราก็เคยตั้งคำถาม ในใจของเราเนี่ยอาจจะเคยมีความรู้สึกอิจฉาตาร้อนนะครับในใจของเราเนี่ยมันรุ่มร้อนไปด้วยว่า มีความรู้สึกน้อยใจมีความรู้สึก อิจฉาริษยาอาจจะมีนะครับ แต่ก็ไม่ได้แสดงออก นะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะหมดไปถ้าหากว่าเราเนี่ยนำตัวเองกลับไปสู่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลับไปดูไปศึกษาว่าพอเวลาเราจะขายของ นะครับจะทำธุรกิจ นะครับจะทำการค้าใดๆก็ตามแต่ให้มีบารักัตเนี่ย เราจะทำอย่างไร เพราะว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นะครับอะลัยกุมบิตติจาเราะติฟะอินนะฟีฮาติสอะตุอาชาริรริซกี นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงมีส่วนร่วมในธุรกิจ นะครับจงมีส่วนร่วมในเรื่องของการค้าในเรื่องของธุรกิจ นะครับฟะอินนะฟีฮาติสอะตุอาชารินเพราะ9จาก10ของส่วน แหล่งรายได้นั้นมาจากกิจกรรมที่มาจากอะไรครับธุรกิจ นะครับ9ใน10ของริสกีเนี่ยมาจากไหน9ใน10ของริสกีเนี่ยมาจากการทำธุรกิจมาจากการทำการค้าขาย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายนี่ก็คือสิ่งที่ อิสลามเนี่ยส่งเสริมนะครับที่จะให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยทำมาหากินนะครับด้วยการค้าขายนะครับแล้วก็การค้าขายก็เป็นนายของตัวเอง นะครับไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร การที่เราจะขายอะไรการที่เราจะผลิตอะไรนะครับแล้วก็จะให้ขายดิบขายดีเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย ไม่ว่าสูตรอะไรก็แล้วแต่มันสู้สูตรของท่านนบีไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำสอนหรือข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าพ่อขายทั้งหลายเนี่ย นะครับจะมาเป็นทางนำชีวิตให้กับเราเนี่ย แล้วก็ดีไปกว่าคำพูดของท่านนบีเนี่ยเป็นไปไม่ได้พี่น้อง เราก็ยึดสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเป็นหลัก นะครับนั่นก็คือให้เรารักษาอามานะห์ให้เราพูดจริงนะครับให้มีมารยาทที่ดีงาม นะครับ ให้เรารู้จักพออย่าละโมบนะครับ การที่เรามีอยู่สี่ลักษณะที่ว่าดังกล่าวนี้นะครับอย่างไรเสียนะครับเราก็ มีความสบายใจว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติตามสุนนะห์นบีแล้วนะต่อไปนี้เราจะมีการรักษาอามานะห์ของเรานะครับเราเป็นช่างซ่อมรถนะครับเรานัดลูกค้าวันไหน นะครับพอถึงเวลานัดเราก็ส่งลูกค้าวันนั้นเราเป็นช่างซ่อมรถเราไปซื้ออะไรอะไรที่เราซื้อมานะครับเราก็บอกกับลูกค้าอย่างตรงไปตรงมามีหะดีษุซิดกินมีคำพูดที่จริงไม่โกหก มีคำพูดที่จริงไม่โกหกฮิฟซุอามานะเตนรักษาอามานะแล้วก็พูดจริง นะครับแล้วก็เมื่อมีการต่อรองราคานะครับบางทีเราเป็นพ่อค้าหรือเราเป็นเจ้าของกิจการเมื่อลูกค้าเขาต่อบางทีลมขึ้นฟังไม่ได้ นะครับโอ้โหต่อเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้ แน่นอนเหลือเกินคนเป็นลูกค้าก็ต้องการที่จะมีการต่อรองราคาให้ได้มากที่สุดเมื่อเขาต่อมาแล้วพี่น้องก็ต้องใจเย็นๆ นะครับอยากชนะใจเขานะครับก็ต้องใจเย็นๆแล้วอดทนแล้วก็นำมาซึ่งมารยาทที่ดีงามนะครับในการใช้คำพูดยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับโต้ตอบเขาในขณะที่เขาต่อรองราคา เราก็สามารถที่จะพูดกับเขาได้นะครับแนะนำกับเขาได้ว่าที่ต้องขายราคานี้นะครับเพราะอันเนื่องมาจากว่า มันเป็นแบบนี้ของราคามันขึ้นอย่างนี้ต้นทุนเท่านี้นะครับฉันขอกำไรซะหน่อยนะ พี่น้องครับการพูดจาดีๆการให้ข้อแนะนำที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยมันจะนำมาซึ่งริสกี เพราะท่านนบีก็บอกไว้แล้วว่า9จาก10ของแหล่งรายได้ของเราเนี่ยมาจากไหนครับ ริสกีเนี่ย9ใน10เลยเนี่ยมาจากกิจกรรมทางการค้าขายมาจากริสกีที่มาจากการทำธุรกิจ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเราจะชนะใจลูกค้าได้เราก็ต้องอดทนนะครับเขาต่อรองบ้างก็ไม่เป็นไรก็ลดราคาให้กับเขาเขาต่อรองอะไรเมื่อ ราคาเราลดราคาให้กับเขาแล้วเนี่ยถ้าจะซื้อใจเขายังมีของแถมอีกนะครับอาจจะมีของสมนาคุณอาจจะเป็น นะครับ พวงกุญแจที่ระลึกของอู่เรานะครับหรือของร้านเรานะครับอันนี้เป็นของแถมเป็นของที่ระลึกให้กับลูกค้า พี่น้องครับในที่สุดเนี่ยลูกค้าก็ใจอ่อนนะครับต่อไปนี้เนี่ยจะไม่ไปซื้อของที่ไหนแล้วนะครับจะย้อนกลับมาซื้อของร้านเราและในที่สุดเราก็ไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนกับใครแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราได้นำสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติใครมาซื้อของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับกล่าวทักทายอัสสลามุอะลัยกุมใครซื้อของเราแล้วเราก็กล่าวญะซากุมุลลอฮุคอยรอน นะครับขออัลเลาะห์ตอบแทนนะโอกาสหน้ามาซื้อเราใหม่นะเห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการค้าขายของเรา แล้วก็สินค้าของเราพี่น้องจำให้ดีนะครับเรานั้นจะต้องลึกซึ้งมีความรู้ในสินค้าของเราอย่างดีนะครับเพื่อที่จะได้เอาชนะหัวใจของลูกค้า นะครับผมบอกกับท่านพี่น้องไปแล้วว่าเรานั้นจะต้องเป็นพวกค้าที่ซื่อสัตย์นะครับซื่อตรงในคำพูดแล้วก็ รู้ถึงชนิดรู้ถึงลักษณะ ของสินค้าของเราเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราสามารถที่จะอธิบายนะครับให้กับลูกค้าของเราฟังแล้วเขาเกิดความประทับใจในข้อมูลที่เราได้อธิบายไป พี่น้องครับบางทีเนี่ยคนขายของไม่รู้อะไรในสินค้าตัวนั้นเลย ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้เลยไม่สามารถที่จะอธิบายลักษณะของสินค้าให้กับเราได้เลยเนี่ยถามว่าเราในฐานะคนซื้อเนี่ยเราจะมีความเชื่อมั่น นะครับต่อคนขายคนนี้ไหมต่อสินค้าของร้านนี้ไหมพี่น้อง ก็แน่นอนละครับเราก็ต้อง เก็บไว้ก่อนนะครับกลับมาตัดสินใจที่บ้านแล้วก็คงจะเปลี่ยนร้านไปหาร้านอื่นนะครับไปถามไถ่ร้านอื่นในสินค้าตัวเดียวกันเราอาจจะได้คำตอบที่ลึกกว่าเราอาจจะได้รู้ถึงลักษณะของสินค้าตัวที่เราต้องการมากกว่าจากร้านอีกร้านหนึ่งก็เป็นไปได้ ฉะนั้นการที่เราจะค้าขายและให้ลูกค้าติดเราเนี่ยเราต้องมีความอะไรครับมีความรู้จริงนะครับรู้จริงในสินค้าที่เราจะขายนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะนำมาซึ่งริสกีนะครับที่ท่านนบีบอกเอาไว้ก็คือจาก9นะครับ9ใน10ส่วนนะครับของริสกีเนี่ยมาจากในเรื่องของการค้าขายทั้งสิ้น ผมได้นำเรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่แล้วก็งานที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นงานที่ซื่อตรงนะครับถูกต้องไม่คดโกงนะครับตรงไปตรงมาท่านนบีบอกอยู่แล้วนะครับงานที่มาจากการกระทำที่มาจากมือของเราเอง นะครับตอนนี้เยอะแยะไปพี่น้องของเราขายลูกชิ้นปิ้งขายสเต๊ะนะครับขายอาหารตามสั่งมาจากมือทั้งนั้นแหละครับ มาทำขนมขายนะครับบางบ้านนี่ร่วมกันทั้งบ้านเลยทั้งสามีภรรยาลูกๆช่วยกันทำขนมขายทำขนมปังขายอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับมาจากมือไหมก็มาจากคนในบ้านทำงานร่วมกันทั้งหมดนะครับที่มาจากมือของตัวเองทั้งหมดเนี่ยพี่น้องทั้งหลายเรียนกับพี่น้องแล้วนะครับว่ามันเป็นมับรูตมันเป็นสิ่งที่เป็นความดีมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงโปรดปราน นะครับเป็นงานที่มีบารักัตทั้งสิ้น นะครับฉะนั้นพี่น้องครับเราจะทำอะไรก็ตามแต่ให้เรานั้นได้คำนึงถึงหลักคำสอนที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ วันนี้อยากจะได้นำเอาคำสอนนะครับ ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์มาเตือนพวกคนที่ค้าขายทั้งหลายไว้สักอย่างหนึ่งนะครับบางทีเราทำงานที่บ้านเราได้เวลาละหมาดเราก็ละหมาดได้อาจจะสะดวกนะครับเพราะว่างานที่เราทำอยู่ที่บ้าน เราทำขนมปังอยู่ที่บ้านนะครับทำขนมอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่บ้านเครื่องมันอยู่กับบ้านได้เวลาเราก็ นะครับล้างไม้ล้างมือแล้วก็นำตัวเองไปสู่การอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คนซึ่งที่ ไปขายของตามข้างนอกนะครับก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกเช่นไปขายของตามตลาดนัดนะครับฉะนั้นเองการที่เราไปขายของตามตลาดนัดที่ต่างๆถ้านัดไหนเป็นนัดมุสลิมก็อาจจะมีมุศอลลาให้ละหมาด แต่ถ้าหากว่านัดไหนเนี่ยไม่ใช่นัดมุสลิมนะครับเป็นนัดของคนทั่วๆไปเราในฐานะมุสลิมจะทำยังไงครับ จะทำยังไงจะปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยผ่านเวลาการละหมาดที่มีคุณค่ามากกว่ากำไรที่เราได้การค้าขายในตอนนั้นหรือยังไง นะครับเราทิ้งละหมาดเพื่ออะไรครับเพื่อให้ได้กำไรเพื่อให้ได้ตังค์เพื่อให้ได้ลูกค้าหรือเรานั้นจะรักษาเวลาละหมาดแล้วเราก็ขายต่อไป นะครับให้ได้ริสกีให้ได้บารักัตนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่ออกไปขายนอกบ้านนะครับก็จะต้องอะไรครับก็จะต้อง เตรียมตัวนะครับจะต้องวางแผนให้ดีว่าจะไปขายที่ไหน นะครับ สถานที่อาบน้ำละหมาดมีไหมเราจะเตรียมน้ำไปยังไงบนรถเราในการอาบน้ำละหมาดเรามีท่าไซยาดะห์พอไหมนะครับเราจะไปหลบละหมาดตรงไหนได้เราก็ต้องมองให้ดีไปขายของนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นข้อแนะนำและเชียร์นะครับเชียร์ให้พี่น้องทำไปขายของแล้วก็อย่าทิ้งละหมาดนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่ขายของเพลินๆรับสตุ้งสตังเพลินๆจนกระทั่งอะไรครับลืมนะครับลืมนะหันเห นะครับไม่สนใจ นะครับในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เวลาแล้วก็ยังเฉยได้เวลาแล้วยังเฉยทั้งๆที่อยู่บ้านก็สบายดี สะดวกดีในการทำอิบาดัต แต่ก็ทำงานจนเพลินไม่เอาเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ หรือไปขายของข้างนอกนะครับไซยาดะห์ก็ไม่ได้เตรียมนะครับแล้วไปขายของชีวิตของเราเนี่ยถ้าอยู่ในการค้าขายแบบนี้เนี่ยตลอดเนี่ยพี่น้องกี่เดือนกี่ปีก็ไม่ได้ละหมาดเลยพี่น้องว่าคุ้มไหม นะครับแล้วพี่น้องอย่ามาบอกว่าอะไรครับบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจะมากอดอคำถามคือว่ามีกี่คนที่คิดอย่างนี้ครับกลับมาบ้านแล้วจะมากอดอใช้เนี่ยมีไม่กี่คนหรอกครับแล้วกลับมาแล้วกอดอใช้จริงหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะได้เตือนกันเอาไว้ฉะนั้นผมเชียร์ให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยได้เตรียมตัวเองนะครับได้พยายาม เตรียมตัวเองทุกครั้งนะครับว่าเราอยู่ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เป็นไปตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซูเราะตุนนูรอายะห์ที่37อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมริจาลุนลาตุลฮีฮิมติจาเราะตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์วะอิกามิศศอลาติวะอีตาอิซซะกาตยะคูฟูนะยะมันตะตะกัลลุบุฟีฮิลกุลูบุวัลอับซารุ นะครับอยู่ในซูเราะห์อันนูรอายะห์ที่37ผมถึงบอกกับท่านพี่น้องไงครับว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์อยู่ในใจเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่จะตีกรอบชีวิตของเรานะครับไม่ให้เราได้ถลำไปสู่การกระทำผิดนะครับสิ่งที่เป็นข้อห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับคือ ความหมายก็มีดังนี้บรรดาชายผู้ที่การค้าและการขายมิได้ทำให้พวกเขาเนี่ยหันห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ บรรดาผู้ชายทั้งหลายนะครับการค้าขายนะครับการค้าการขายของเขาไม่ได้ทำให้พวกเขาทั้งหลายเพลิดเพลินจนกระทั่งนะห่างไกลจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเวลาขายดีนับเงินเยอะๆบางทีก็ลืมละหมาด ทั้งที่ก็รู้ว่าถึงเวลาละหมาดแต่เราก็ไม่ให้ความสำคัญกับการละหมาด นะครับ ให้ไม่ให้ความสำคัญกับการละหมาดไม่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการ ซิกรุลลอฮ์นะครับ มันเพลินเนี่ยเพราะตังมันเยอะเนี่ยขายดีเนี่ย พี่น้องครับนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงทดสอบหัวใจของคนคนนั้น ท่านขายออนไลน์พอเวลาท่านมีลูกค้าเยอะๆแล้วท่านซื้อนู่นซื้อนี่เต็มเลย นะครับพอตังครบรอบปีแล้วปรากฏว่าอะไรตังมีเงินเก็บในธนาคารเยอะแยะแต่ท่านก็ไม่ออกซะกาต นั่นก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งเหมือนกัน นะครับละหมาดก็ลืมนะครับทำบ้างไม่ทำบ้างไม่ใส่ใจพอถึงเวลาจะจ่ายซะกาตก็ไม่ได้เอาตังตรงนั้นมาคิดในเรื่องซะกาตนี่แหละเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดนะพี่น้องนะ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายอย่าเป็น สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงปรามาสเอาไว้ อัลลอฮฺบอกในอายะนี้ว่าบรรดาผู้ชายที่ ดำรงการค้านะครับที่ การค้าและการขายไม่ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยห่างหายนะครับหันห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการดำรงละหมาดวะอิกอมิสศอละห์ไม่ได้ทำให้ห่างจากการละหมาด วะอิตาอิซะกาตและการจ่ายซะกาต ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรครับยาคูฟูในเยามันพวกเขาทั้งหลายกลัววันหนึ่ง ตะกอลลุบุฟีฮิลกุลูวัลอับซอร ซึ่งวันนั้นเนี่ยบรรดาหัวใจและก็สายตาเนี่ยนะครับจะเหลือกลาน จะเหลือกกิ้งไปกิ้งมาอันเนื่องมาจากความกลัว นะครับฉะนั้นเนี่ยขอให้เรามีคุณลักษณะของ บุคคลซึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอายะห์นี้นะครับว่าการค้านะครับและการขายเนี่ยไม่ได้ทำให้อะไรครับหันห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ หันห่างจากการละหมาดทิ้งละหมาดหรือจากการจ่ายซะกาตนะครับ ฉะนั้นในขณะที่เราทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขายของออนไลน์หรือขายของที่บ้านหรือจะทำธุรกิจทำขนม นะครับขายไก่ย่างนะครับขายไก่เสียบไม้ นะครับหรือทำขนมอยู่ที่บ้าน ทำโรงงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในเรื่องเหล่านี้จะต้องไม่หันห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องดำรงละหมาดได้เวลานะครับครบรอบปีก็เงินก็ลองไปพิจารณาดูนะครับอยู่ในนิสอบไหมที่จะต้องออกซะกาต เงินมีเท่าไหร่แล้ว นะครับตีเป็นเงิน เท่ากับราคาทอง6บาทหรือเปล่าและเงินเนี่ยมันเก็บอยู่ครบรอบปีไหม นะครับเราก็จะต้องมาคิดคำนวณเพื่อที่จะจ่ายซะกาตเราก็ทำอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะเรากลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยหัวใจของพวกเราเนี่ย นะครับแล้วก็ดวงตาทั้งหลายก็จะเหลือกลานในวันนั้นเป็นวันที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือวันกิยามัตนั่นเอง คนที่ปล่อยปละละเลยขายของจนกระทั่งนะครับ ไม่สนใจเรื่องละหมาด ขายของมีกำไรจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเป็นเศรษฐีใหม่ก็หลายคนนะครับขายของออนไลน์ นะฮะโอ้โพสต์นั่นโพสต์นี่มีซื้อรถคันใหม่ซื้อบ้านหลังใหญ่ นะครับก็มาโพสต์ให้คนอื่นเขาเห็นกันเนี่ยพี่น้องทั้งหลายถ้าหากว่า ไม่สนใจกับในเรื่องของการจ่ายซะกาตเลยเนี่ยวันกิยามัตเนี่ยพี่น้องในวันนั้นจะเป็นวันที่ลำบาก ผมก็เลยอยากที่จะได้ เตือนกับพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าการค้าการขายแล้วนะครับจะต้องคู่อยู่กับในเรื่องของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่การค้าการขายของเราไม่ได้ทำให้เรานั้นจะต้องห่างจากการรำลึกถึงพระองค์ บางร้านนะครับเราเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาขายของเนี่ย นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ บางทีเดินไปเนี่ยนึกในใจนะโอ้โหมาชาอัลลอฮ์โต๊ะคนนี้นะขายร้านของชำเขานั่งเฝ้าขายของชำอยู่เนี่ยเขาเปิดกุรอานฟังไปด้วย เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย ขายของแล้วยังรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก เปิดกุรอานฟังบางร้านเนี่ยเคยเข้าไปนะครับเขาเปิดบรรยายหรือเปิดวิทยุเสียงอิสลามฟังอีกต่างหาก เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าขายของพร้อมกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ การฟังบรรยายนะครับหรือนะซีฮัตที่มาจากวิทยุนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วก็พอได้เวลาเขาก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับกับสมาชิกในบ้านก็ไปละหมาด นะครับไปละหมาดนี่ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ นะครับในเรื่องของการค้าการขายและการค้าของขายการขายของเขาก็จะมีบารักัต พี่น้องครับเดี๋ยวนี้ตลาดหลายที่นะครับก็มีโดยเฉพาะตลาดในย่านสวนหลวงนี่นะครับก็มีมุศอลลานะครับให้เป็นสถานที่ละหมาด พี่น้อง มาขายของเนี่ยเขามีที่ละหมาดให้แล้วพี่น้องก็ต้องนำตัวเองไปสู่การละหมาด นะครับสลับผลัดเปลี่ยนกันระหว่างสามีกับภรรยานะครับก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อย่าเฉยนะครับอย่าทำเป็นได้ยินเสียงอาซานแล้วทำเป็นเฉยได้เวลาแล้วก็ทำเป็นเฉย นะครับถ้าวันนั้นอัลลอฮ์ให้ไม่ให้ริสกีกับท่านแล้วอัลลอฮ์เฉยกับท่านแล้วเนี่ย นะครับให้ท่านขยันแค่ไหนท่านก็ได้แค่นั้นแหละครับเพราะท่านการค้าการขายมันก็ไม่มีบารักัตเพราะอะไรครับเพราะเราไม่นึกถึงพระองค์เราห่างไกลจากพระองค์ฉะนั้นก็คงจะฝากกับท่านพี่น้องไว้ด้วยว่า เรานั้นควรจะปรับตัวนะครับแล้วก็ ทำตัวเองให้ใกล้ชิดกับพระองค์เสมอไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพใดก็ตาม นะครับเราก็จะต้องดำรงละหมาดอย่าทิ้งละหมาดอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ริสกีนะครับซึ่งนบีก็บอกไว้แล้วว่า9จาก10ส่วนของริสกีนั้นมาจากในเรื่องของการค้าขายก็หวังว่าพี่น้องก็คงจะได้รับดังที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม